บางทีเราบอกว่าเฮ้ยความคิดอกุศลเนี่ยเราไม่อยากให้เกิดแต่มันเกิดอ่ะแต่เราไม่ยอมทิ้งมัน แต่เราก็ปรุงอยู่กับมันต่อไปนั่นคือเราพอใจในความคิดอกุศล ซึ่งทำให้เราเกิดอนุสัยความเคยชิน ในการเสพคบผืนนาแบบนี้ และเมื่อเกิดนิสัยความเคยชินแบบนี้แหละ ไอ้สิ่งเนี้ยมันจะไปเกิดตอนเรา กายเราแตกทำลายอ่ะ พอกายเราแตกทำลายปุ๊บเนี่ย ผู้เจ้าบอกก็จิตก็จะน้อมไปตามที่ตนเองคุ้นเคย เราเสพคบอะไรมากอารมณ์ใดมากคุ้นเคยอารมณ์ใดมาก จิตจะโน้มไปตามอารมณ์นั้นๆผู้เจ้าถึงบอกว่า สิ่งที่ อารมณ์ที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีเป็นอกุศลเนี่ยอย่าทำมากอย่าทำบ่อยอย่าทำนาน ถ้ายิ่งเราทำมากทำบ่อยทำนานทำเป็นปกติมันจะเกิดเป็นนิสัยปัญหามันคือเกิดนิสัย นิสัย นานๆเข้าไปเป็นอนุสัย อนุสัยนานๆนานๆนานๆไปเป็นอกุศลมูล และทีนี้แล้วก็จะผลักดันให้อกุศลธรรมเกิดต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ซึ่งพระเจ้าบอก คนลักษณะอย่างนี้จะไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญ